สวัสดีค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดยอดไม้ส้มเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ยายล้วนลาวไปหายอดไม้มาแต่ป่า แล้วก็สิเอามาเฮ็ดยอดไม้ส้มมาจักไว้ จักเป็นตอนเป็นตอนไว้ อันนี้คือซาวเกลือไว้เด้อพี่น้อง มันสิได้อ่อนได้ขาว นี่ คันได้น้ำฝนแฮ่งดีพี่น้อง มันสิขาวงาม น้ำประปามันบ่ค่อยขาวคือน้ำฝน อัดขวดไว้ก็ได้ หรือว่าสิเอาใส่กระปุกไว้ก็แล้วแต่ ตัวนี้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้นัง หน่อไม้ เขาเอิ้นยอดไม้นัง อันนี้ก็สิเป็นยอดไม้เหี่ยว ยอดไม้เหี่ยวมันสิมีขอบมันเขียวๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่ามันอ่อนขาวงามเด้พี่น้อง สูตรยายล้วนนี่ สูตรป้าล้วน มันสิขาวงาม ลาวเฮ็ดขายประจำในหมู่บ้านนี่ มีแต่ไปกินในลาว ก็สิเฮ็ดงาม เฮ็ดขาวแล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปี บ่มีเสียของลาวเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือจักแล้วเด้อพี่น้อง จักแล้วเฮาก็ซาวเกลือไว้ มื้อแลงก็สิเอาไปใส่ เอาน้ำแช่ไว้จักหน่อย จักคืนสองคืนก็ได้แล้วแต่สะดวก คืนเดียวก็ได้ งามคือเก่า บัดนี้เวลาเฮาเอาออก คั้นออกจากน้ำแล้ว บัดนี้เฮาก็เอามาซาวเกลือแล้วก็อัดขวดเลยพี่น้อง อันนี้คือสูตรกินหัวกินหางเลยของแม่ใหญ่ล้วนลาวเฮ็ด ขาวงามสะอาด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนอัดขวดพี่น้อง ตัวนี้ซาว บอกฮอดไสเหรอ หลานมาถามเลยลืม เอาออกไปแช่น้ำไว้คืนสองคืน เอาน้ำใส่ไหมพี่น้อง หมักเกลือไว้มันสิได้อ่อน สูตรนี้มันอ่อนแล้วมันขาว บัดนี้ก็เอาไปอัดขวดไว้ ซาวเกลืออีกได้รอบหนึ่ง ซาวแล้วก็เอาเข้าใส่ขวดเลย แล้วก็สิได้ยอดไม้ไว้จะกินด้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง มันบ่มีเสียเด้ สูตรนี้รับรองบ่เสีย รับประกันคุณภาพ เนี่ย หน่อไม้ส้ม